LinkPay คืออะไร คือแพลตฟอร์ม Affiliate Program Social E-commerce ออนไลน์ที่ผสมผสานระหว่าง Affiliate Marketing และการทำตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย ธุรกิจ E-commerce ออนไลน์ ที่ทำให้การสร้างรายได้ง่ายแค่ปลายนิ้ว เริ่มต้นการสร้างรายได้ง่ายๆ เพียงแค่อัปเกรด เป็น Link Player ช็อปสินค้าในโหมด Link Pay Choice และสิ่งที่คุณจะได้รับ 1. ผลิตภัณฑ์ Link Pay Choice 2. สามารถใช้แพลตฟอร์มแบบเต็มรูปแบบ 3. ได้ Link Affiliate เป็นของตัวเอง และ 4. สามารถสร้างรายได้ตามที่บริษัทกำหนด